สวัสดีค่ะ ดิฉันอยู่บ้านกอกค่ะ ตำบลละทายอำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษปลูกฟักทอง ได้ผลผลิตดีสวย
ลูกใหญ่
ฟักทองลูกใหญ่ดีไหมคะ
ลูกใหญ่ค่ะ
พันธุ์อะไรคะเนี่ย
ทองอำไพค่ะ
น้องปลูกกี่ไร่
3 ไร่ค่ะ
3 ไร่นะคะ
จ้า
วันนี้เก็บวันแรกเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ดีใจไหมคะฟักทองลูกใหญ่ขนาดนี้
ดีใจจ้า
ดีใจเนาะ
จ้า
แล้วนอกจากปลูกฟักทองแล้วน้องปลูกอะไรอีกคะ
ทุกปีก็ปลูกหอมละค่ะ
ค่ะ
แต่ปีนี้ไม่ได้ปลูกปลูกฟักทองแทน
ปลูกฟักทองแทนนะคะแล้วพริกปลูกไหมคะ
จ้า ไม่ปลูกค่ะ
ปลูกฟักทองอย่างเดียวเลยนะคะ
จ้า
ถ้าใครสนใจก็มาสั่งซื้อกับน้องได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยเนาะ
จ้า
ก็เป็นน้องชื่อเล่นชื่ออะไรคะแม่
ชื่อแม่แป่งค่ะ
แม่แป่งก็เป็นอีกหนึ่ง นะคะหนึ่งสมาชิก
ค่ะ
ที่ ปลูกฟักทองนะคะ
ค่ะ
ปลูกฟักทองแล้วก็ประสบความสำเร็จ
จ้า
นะคะ วันนี้ก็เลยพาสมาชิกมาเยี่ยมชม
ส่วน
แปลงสวนฟักทองหรือแปลงฟักทองของน้องนะคะยังสาวๆอยู่เลยเรียกแม่ได้ไง
ค่ะ จ้า
<laughs> นะคะค่ะลูกใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
ลูกหนึ่งนี่ประมาณกี่กิโลคะ
ถ้าลูกใหญ่ก็8 ถึง 10 โลค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
8 โลถึง10 โลเลย
ค่ะ
นะคะถ้าลูกเล็กสุดล่ะคะ
ถ้าลูกเล็กสุดก็ประมาณ 4 โลถึง 6 โลนะคะ
4 โล 6 โลนะคะ
จ้า
ลูกหนึ่งนะคะแต่ลูกใหญ่จริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทางจะ เขาเรียกภาษาฟักทองก็บอกต้องมันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นพันธุ์ทองอำไพนะคะ
ค่ะ
การปลูกฟักทองเวลาเราจะให้ผลผลิตที่สูงนี่เราต้องมาเคาะดอกตัวผู้ไหมเอาตัว
มาค่ะ
ต้องผสมดอกตอนเช้าใช่ไหมคะ
จ้าตอนเช้า
เดี๋ยวคราวหน้านะคะพี่มีตัวผสมเทียมแทนผึ้ง
ค่ะ
แทนที่น้องจะ ตอนเช้าๆมาเคาะดอก จะผสม
จ้า
นะคะ
ค่ะ
ผสมเกสร
จ้า
แต่ของเรามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากมหาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
วิทยาเขตกำแพงแสน
ค่ะ
เป็นตัวผสมเทียมแทนผึ้งสำหรับฟักทอง นะคะฉีดพ่นตอนเช้า
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วน้องก็ไม่ต้องมัวมาเสียเวลาละถ้ายังไงเดี๋ยวพี่จะเอามาให้น้องทดลองได้ใช้
จ้า ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับฟักทองลูกใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
แล้วส่วน ตอนนี้ก็มีคนมารับซื้อเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> แม่ค้ามารับซื้อเลยใช่ไหม
จ้า มีแม่ค้ามารับซื้อเลยค่ะ
แม่ค้าพอใจไหมคะเนี่ยผู้รับซื้อ
พอใจจ้า
พอใจจ้าใช่ไหมแถวนี้มารับซื้อแต่เพียงผู้เดียวเลยไหมในบ้านนี้
จ้า ค่ะ
นะคะ แล้วได้ข่าวว่าเอาปุ๋ยไปให้ ลูกไร่ใช้เป็นยังไง การตอบรับ
ดีค่ะ ดีดีมากเลยค่ะ
ดีมากเลยใช่ไหม
จ้า
อ่ะขอบคุณมากเลยทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ผลิตนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
แม้ ค่ะแบกคนละหนึ่งลูกเลยนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ การปลูกพืชไร่ทุกๆชนิดเช่นข้าวโพดถั่วชนิดต่างๆ ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอชนิดน้ำไม่กลัวแล้งใช้เร่งต้น เร่งใบ ใช้เร่งดอก เร่งผล ป้องกันโรค จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
ทำนาปลูกข้าวได้180ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำปุ๋ยสูตรไม่กลัวแล้งทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว